ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอการสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เขาอิบาดะห์และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือขอพระองค์ทรงแนะนำพวกข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรงคือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขาไม่ใช่ในทางของพวกที่ถูกกริ้วและไม่ใช่ทางของพวกที่หลงผิดอัลบากอเราะ1ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมออลิฟลามิมคัมภีร์นี้ไม่มีความสงสัยใดๆในนั้นเป็นคำแนะนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงเท่านั้นคือบรรดาผู้ศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับและดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขานั้นพวกเขาก็บริจาคและบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่เจ้าและสิ่งที่ถูกประทานลงมาก่อนเจ้าและต่อวันปรโลกนั้นพวกเขาเชื่อมั่นชนเหล่านี้คือผู้ที่ตั้งอยู่บนคำแนะนำที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและชนเหล่านี้คือผู้ที่บรรลุผลแท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธการศรัทธานั้นย่อมมีผลเท่ากันแก่พวกเขาเจ้าจะตักเตือนพวกเขาแล้วหรือยังมิได้ตักเตือนพวกเขาก็หาได้ศรัทธาไม่อัลลอฮ์ได้ทรงประทับตราบนหัวใจของพวกเขาและบนหูของพวกเขาแล้ว และบนตาของพวกเขาก็มีสิ่งบดบังอยู่และเขาเหล่านั้นจะได้รับการลงโทษอันมหันต์และจากหมู่ชนนั้นมีผู้กล่าวว่าเราได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลกแล้วทั้งๆที่พวกเขาหาใช่ เป็นผู้ศรัทธาไม่เขาเหล่านั้นต่างหลอกลวงอัลลอฮ์และบรรดาผู้ที่ศรัทธาและพวกเขาหาได้หลอกลวงใครไม่นอกจากตัวของพวกเขาเองเท่านั้นแต่พวกเขาไม่รู้สึกในหัวใจของพวกเขามีโรคอย่างหนึ่งแล้วอัลลอฮ์ได้ทรงเพิ่มโรคอีกอย่างหนึ่งให้แก่พวกเขาและพอพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันเจ็บแสบเนื่องจากการที่พวกเขากล่าวเท็จและเมื่อได้ถูกกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกท่านจงอย่าก่อความเสียหายแก่แผ่นสิพวกเขาก็กล่าวว่าที่จริงนั้นเราเป็นผู้ปรับปรุงให้ดีต่างหากพึงรู้เถอะว่าแท้จริงพวกเขานั่นแหละเป็นผู้ที่ก่อความเสียหายแต่ทว่าพวกเขาไม่รู้สึกและเมื่อได้ถูกกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกท่านจงศรัทธาเยี่ยงที่ประชาชนเขาศรัทธากันสิพวกเขาก็กล่าวว่าจะให้เราศรัทธาเยี่ยงผู้ฉดเขลาเหล่านั้นศรัทธากันกระนั่นหรือพึงรู้เถิดว่าพวกเขาเองนั่นแหละเป็นผู้ที่ฉดเขลาแต่พวกเขาหารู้ไม่และเมื่อพวกเขาพบบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาก็กล่าวว่าเราศรัทธาแล้ว และเมื่อพวกเขาได้รวมอยู่กับบรรดาหัวโจกพวกเขาแต่ลำพังพวกเขาก็กล่าวว่าแท้จริงเรายังอยู่กับพวกท่านที่จริงเราเป็นแต่เพียงผู้เย้ยหยันเท่านั้นอัลลอฮ์จะทรงเย้ยหยันพวกเขาและจะทรงยืดเวลาให้พวกเขาระเหเรินอยู่ในการละเมิดของพวกเขาต่อไปชนเหล่านี้คือผู้ที่ซื้อทางหลงผิดด้วยทางที่ถูกดังนั้นการค้าของพวกเขาจึงไม่ได้กำไรและทั้งพวกเขาก็ไม่เคยเป็นผู้รับเอาทางที่ถูกต้องอุปมาพวกเขานั้นดังผู้ที่จุดไฟขึ้นครั้งเมื่อไฟได้ให้แสงสว่างแก่สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขาอัลลอฮ์ก็ทรงนำเอาแสงสว่างของพวกเขาไปและปล่อยพวกเขาไว้ในบรรดาความมืดซึ่งพวกเขาไม่สามารถจะมองเห็นได้เขาเหล่านั้นเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้และตาบอดดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถจะกลับมาได้หรือดังฝนที่หลั่งลงมาจากฟากฟ้า โดยที่ในฝนนั้นมีทั้งบรรดาความมืดฟ้าคำรนและฟ้าแลบพวกเขาจึงเอานิ้วมือของพวกเขาอุดหูไว้เนื่องจากฟ้าผ่าทั้งนี้เพราะกลัวความตายและอัลลอฮ์นั้นทรงล้อมพวกปฏิเสธการศรัทธาเหล่านั้นไว้แล้วสายฟ้าแลบแทบจะเฉียวสายตาของพวกเขาไปคราใดที่มันให้แสงสว่างแก่พวกเขาพวกเขาก็เดินไปในแสงสว่างนั้น และเมื่อมันมืดลงแก่พวกเขาพวกเขาก็หยุดยืนและหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์แล้วแน่นอนก็ทรงนำเอาหูและตาของพวกเขาไปแล้วแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์เอ๋ยจงเคารพอิบาดะห์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าที่ทรงบังเกิดพวกเจ้าและบรรดาผู้ที่มาก่อนพวกเจ้าเถิดเพื่อว่าพวกเจ้าจะทรงยำเกรงคือผู้ทรงให้แผ่นดินเป็นที่นอนและฟ้าเป็นอาคารแก่พวกเจ้าและทรงให้น้ำหลั่งลงมาจากฟากฟ้าแล้วได้ส่งให้บรรดาผลไม้ออกมาเนื่องด้วยน้ำนั้นทั้งนี้เพื่อเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าให้มีผู้เท่าเทียมใดๆขึ้นสำหรับอัลลอฮ์โดยที่พวกเจ้าก็รู้กันอยู่และหากปรากฏว่าพวกเจ้าอยู่ในความแคลงใจใดๆจากสิ่งที่เราได้ลงมาแก่บ่าวของเราแล้วก็จงนำมาสักสุเราะห์หนึ่งเยี่ยงสิ่งนั้นและจงเชิญชวนผู้ที่อยู่ในหมู่พวกเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์หากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริงแต่ถ้าพวกเจ้าก็ยังไม่ได้ทำและจะไม่กระทำตลอดไปแล้วก็จงระวังไฟนรกซึ่งเชื้อเพลิงของมันนั้นคือมนุษย์และหินโดยที่มันได้ถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและมุฮัมมัดจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบสิ่งที่ดีทั้งหลายว่าแน่นอนพวกเขาจะได้รับบรรดาสวนสวรรค์ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลอยู่ภายใต้สวนสวรรค์เหล่านั้นคราใดที่พวกเขาได้รับผลไม้จากสวนสวรรค์นั้นเป็นเครื่องยังชีพพวกเขาก็กล่าวว่านี่คือสิ่งที่เราได้รับเป็นปัจจัยยังชีพมาก่อนแล้ว และสิ่งที่พวกเขาได้รับนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกันและในสวรรค์นั้นพวกเขาจะได้รับคู่ครองที่บริสุทธิ์และพวกเขาจะพำนักอยู่ในสวรรค์นั้นตลอดกาลแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงละอายในการที่พระองค์จะทรงยกอุทาหรณ์ใดๆขึ้นเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นริ้นสักตัวหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นก็ตามส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นพวกเขาย่อมรู้ว่าแท้จริงมันคือความจริงที่มาจากพระเจ้าของพวกเขาและส่วนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธการศรัทธานั้นพวกเขาจะพูดว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์สิ่งใดในการยกอุทาหรณ์ด้วยสิ่งนี้พระองค์ทรงให้คนมากมายหลงผิดด้วยอุทาหรณ์นั้นและทรงแนะนำทางที่ถูกต้องแก่คนมากมายด้วยอุทาหรณ์นั้น และพระองค์จะไม่ทรงให้ใครหลงผิดด้วยอุทาหรณ์นั้นนอกจากผู้ที่ฝ่าฝืนเท่านั้นคือบรรดาผู้ที่ทำลายสัญญาของอัลลอฮ์หลังจากที่ได้มีสัญญาไว้แก่พระองค์และตัดสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ให้ต่อและบ่อนทำลายในผืนแผ่นดินชนเหล่านี้แหละคือพวกที่ขาดทุนพระองค์คือผู้ได้ทรงสร้างสิ่งทั้งมวลในโลกไว้สำหรับพวกเจ้าภายหลังได้ทรงมุ่งสู่ฟากฟ้าแล้วได้ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นเป็น7ชั้นฟ้าและพระองค์นั้นได้ทรงรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างและจงรำลึกถึงขณะที่พระเจ้าของเจ้าได้ตรัสแก่มาลาอิกะว่าแท้จริงข้าจะให้มีผู้แทนคนหนึ่งในพิภพมาลาอิกะได้ทูลขึ้นว่าพระองค์จะทรงให้มีขึ้นในพิภพซึ่งผู้ที่บ่อนทำลายและก่อการนองเลือดในพิภพกระนั้นหรือทั้งๆที่พวกข้าพระองค์ให้ความบริสุทธิ์พร้อมด้วยการสรรเสริญพระองค์และเทิดทูนความบริสุทธิ์ในพระองค์พระองค์ตรัสว่าแท้จริงข้ารู้ยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ และพระองค์ได้ทรงสอนบรรดานามของทั้งปวงให้แก่อาดัมภายหลังได้ทรงแสดงสิ่งเหล่านั้นแก่มาลาอิกะฮ์แล้วตรัสว่าจงบอกบรรดาชื่อของสิ่งเหล่านั้นแก่ข้าหากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริงพวกเขาบรรดามาลาอิกะฮ์ทูลว่ามหาบริสุทธิ์พระองค์ท่านไม่มีความรู้ใดๆแก่พวกข้าพระองค์นอกจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอนพวกข้าพระองค์เท่านั้นแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณพระองค์ตรัสว่าโอ้อาดัมจงบอกบรรดาชื่อของสิ่งเหล่านั้นแก่พวกเขาทีบรรดามาลาอิกะฮ์ครั้นเมื่ออาดัมได้บอกชื่อของสิ่งเหล่านั้นแก่พวกเขาแล้วพระองค์จึงตรัสว่าข้ามิได้บอกแก่พวกเจ้าดอกหรือว่าแท้จริงข้าเป็นผู้รู้ยิ่งซึ่งความเร้นลับแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและเป็นผู้รู้ยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้าเปิดเผยและสิ่งที่พวกเจ้าปกปิด และจงรำลึกถึงขณะที่เราได้กล่าวแก่มาลาอิกะฮ์ว่าพวกเจ้าจงสุญูดแก่อาดัมเถิดแล้วพวกเขาก็สุญูดกันนอกจากอิบลิสโดยที่มันไม่ยอมสุญูดและแสดงโอหังและมันจึงได้กลายเป็นผู้สิ้นสภาพแห่งการศรัทธากาฟิระและเราได้กล่าวว่าโอ้อาดัมเจ้าและคู่ครองของเจ้าจงพำนักอยู่ในสวนสวรรค์นั้นเถิดและเจ้าทั้งสองจงบริโภคจากสวนนั้นอย่างกว้างขวางณที่ที่เจ้าทั้งสองปรารถนาและอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้มิเช่นนั้นแล้วเจ้าทั้งสองจะกลายเป็นผู้อธรรมแก่ตัวเองภายหลังจากชัยฎอนได้ทำให้ทั้งสองนั้นพลั้งพลาดไปเนื่องจากต้นไม้ต้นนั้นแล้วได้ทำให้ทั้งสองออกจากที่ที่เคยพำนักอยู่และเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงออกไปโดยที่บางส่วนของพวกเจ้าต่างเป็นศัตรูต่อกันและสำหรับพวกเจ้าในผืนแผ่นดินนั้นมีที่พำนักและมีสิ่งอำนวยประโยชน์จนถึงระยะเวลาหนึ่งภายหลังดาอัมได้เรียนรู้คำวิงวอนจากพระเจ้าของเขาแล้วพระองค์อภัยโทษแก่เขาแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงออกไปทั้งหมดจากสวนนั้นแล้วหากมีคำแนะนำจากข้ามายังพวกเจ้าแล้วผู้ใดที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของข้าก็ไม่มีความกลัวใดๆแก่พวกเขาและทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและไม่เชื่อบรรดาโองการของเรานั้นชนเหล่านี้คือชาวนรกโดยที่พวกเขาจะอยู่ในนรกนั้นตลอดกาลวานอิสรออีลเอ๋ยจงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่ข้าได้โปรดปรานแก่พวกเจ้าและจงรักษาข้อสัญญาของข้าให้ครบถ้วนข้าก็จะรักษาสัญญาของพวกเจ้าให้ครบถ้วนและเฉพาะข้าเท่านั้นพวกเจ้าจงเกรงกลัวและพวกเจ้าจงศรัทธาต่อสิ่งที่ข้าได้ให้ลงมาเพื่อยืนยันสิ่งที่มีอยู่กับพวกเจ้าและพวกเจ้าจงอย่าเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อสิ่งนั้นเป็นคนแรกและจงอย่าได้นำโองการของข้าไปแลกเปลี่ยนลี่ยนกับราคาอันเล็กน้อยและเฉพาะข้าเท่านั้นพวกเจ้าจงยำเกรงและพวกเจ้าจงอย่าปะปนสิ่งจริงด้วยสิ่งเท็จและจงอย่าปกปิดสิ่งที่เป็นจริงทั้งๆที่พวกเจ้ารู้กันอยู่พวกเจ้าใช้ให้ผู้คนกระทำความดีโดยที่พวกเจ้าลืมตัวของพวกเจ้าเองกระนั้นหรือและทั้งๆที่พวกเจ้าอ่านคัมภีร์กันอยู่แล้วพวกเจ้าไม่ใช้ปัญญากระนั้นหรือและพวกเจ้าจงอาศัยความอดทนและการละหมาดเถิดและแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นสิ่งใหญ่โตนอกจากบรรดาผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนเท่านั้นคือบรรดาผู้ที่ข้าคิดว่าแน่นอนพวกเขาจะพบกับบพระเจ้าของพวกเขาและแน่นอนพวกเขาจะเป็นผู้กลับไปสู่พระองค์วงวานอิสรออีลเอ๋ยจงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่ข้าได้โปรดปรานแก่พวกเจ้าและแท้จริงนั้น ข้าได้เทิดพวกเจ้าไว้เหนือประชาชาติทั้งหลายและจงกลัวเกรงวันหนึ่งซึ่งไม่มีชีวิตใดจะตอบแทนสิ่งใดแทนอีกชีวิตได้และการขอให้มีความช่วยเหลือใดๆก็จะไม่ถูกรับจากชีวิตนั้นและค่าไถ่ถอนใดๆก็จะไม่ถูกรับเอาจากชีวิตนั้นด้วยและทั้งพวกเขาก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้ช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากพวกพ้องของฟิรเอาน์โดยที่พวกเขาบังคับขู่เข็ญพวกเจ้าซึ่งงอการทรมานอันร้ายแรงพวกเขาเชือดบรรดาลูกผู้ชายของพวกเจ้าและไว้ชีวิตบรรดาลูกผู้ชายของพวกเจ้าและไว้ชีวิตบรรดาลูกผู้หญิงของพวกเจ้าและในเรื่องนั้นคือการทดสอบอันสำคัญจากพระเจ้าข้าองค์พวกเจ้าและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้แยกทะเลออกเพราะพวกเจ้าแล้วเราได้ช่วยพวกเจ้าให้รอดพ้นและได้ให้พวกฟิรเอาน์จมน้ำตายขณะที่พวกเจ้ามองดูอยู่และจงรำลึกถึงขณะที่เราได้สัญญาแก่มูซาไว้40คืนแล้วพวกเจ้าได้ยึดถือลูกวัวตัวนั้นหลักจากเขาและพวกเจ้านั้นคือผู้อธรรมแล้วเราก็ได้ให้อภัยแก่พวกเจ้าหลังจากนั้นเพื่อว่าพวกเจ้าจะขอบคุณและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้ให้คัมภีร์และอัลฟุรกอนแก่มูซาหวังว่าพวกเจ้าจะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและจงรำลึกถึงขณะที่มูซาได้กล่าวแก่กลุ่มชนของเขาว่าโอ้กลุ่มชนของฉันแท้จริงพวกท่านได้อยุติธรรมแก่ตัวของพวกท่านเองโดยที่พวกท่านได้ยึดถือลูกวัวตัวนั้นเป็นที่เคารพสักการะดังนั้นจงกลับสู่พระผู้บังเกิดพวกท่านเถิดแล้วจงฆ่าตัวของพวกท่านเองนั่นเป็นสิ่งดีแก่พวกท่านนะพระผู้บังเกิดพวกท่านภายหลังพระองค์ก็ได้ทรงอภัยโทษแก่พวกท่านแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอและจงรำลึกถึงขณะที่พวกเจ้ากล่าวว่าโอมูซาเราจะไม่สรทาต่อท่านเป็นอันขาดจนกว่าเราจะได้เห็นอัลลอฮ์โดยเปิดเผยแล้วสายฟ้าฝ่าก็ได้คราพวกเจ้าขณะที่พวกเจ้ามองดูกันอยู่ภายหลังเราได้ให้พวกเจ้าคืนชีพหลังจากที่พวกเจ้าได้ตายไปแล้วเพื่อว่าพวกเจ้าจักขอบคุณและเราได้ให้เมฆบดบังพวกเจ้าและได้ให้อันมันนะและอัศซันวาแก่พวกเจ้าพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งที่นาเราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าจากสิ่งดีๆเถิดและพวกเขาหาได้อธรรมแก่เราไม่แต่ทว่าพวกเขาอธรรมแก่ตัวของพวกเขาเองต่างหากและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงเข้าไปในเมืองนี้แล้ว จงบริโภคจากเมืองนั้นอย่างกว้างขวางหน้าที่ที่พวกเจ้าปรารถนาและจงเข้าประตูนั้นไปในสภาพผู้โน้มศีรษะลงด้วยความนอบน้อมและจงกล่าวว่าฮิตฮอกเราก็จะอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าซึ่งบรรดาความผิดของพวกเจ้าและเราจะเพิ่มพูนแก่บรรดาผู้กระทำความดีแล้วบรรดาผู้อธรรมเหล่านั้นได้เปลี่ยนเอาคำพูดหนึ่งซึ่งไม่ใช่คำพูดที่ถูกกล่าวแก่พวกเขาเราจึงได้ให้การลงโทษจากฟากฟ้าลงมาแก่บรรดาผู้อธรรมเหล่านั้น เนื่องจากการที่พวกเขาละเมิดและจงรำลึกถึงขณะที่มูซาได้ขอน้ำให้แก่กลุ่มชนของพวกเขาแล้วเราได้กล่าวว่าเจ้าจงตีหินด้วยไม้เท้าของเจ้าแล้วตาน้ำ12ตาก็พุ่งออกจากหินนั้นแน่นอนกลุ่มชนแต่ละกลุ่มย่อมรู้แหล่งน้ำดื่มของตนพวกเจ้าจงกินและจงดื่มจากปัจจัยยังชีพของอัลลอฮ์และจงอย่าก่อกวนในผืนแผ่นดินในฐานะผู้บ่อนทำลายและจงรำลึกถึงขณะที่พวกเจ้ากล่าวว่าโอมูซาเราไม่สามารถจะอดทนต่ออาหารชนิดเดียวอีกต่อไปได้ ดังนั้นจงวิงวอนต่อพระเจ้าของท่านให้แก่เราเถิด พระองค์จะทรงให้ออกมาแก่เราจากสิ่งที่แผ่นดินให้งอกเงยขึ้น อันได้แก่พืชผักแตงกวากระเทียมถั่วและหัวหอมมูซาได้กล่าวว่าพวกท่านจะขอเปลี่ยนเอาสิ่งที่มันเลวกว่าด้วยสิ่งที่มันดีกว่ากระนั้นหรือ พวกท่านจงลงไปอยู่ในเมืองเถิดแล้วสิ่งที่พวกท่านขอก็จะเป็นของพวกท่าน และความอัปยศ และความขัดสน ก็ถูกกระหน่ำลงบนพวกเขาและพวกเขาได้นำเอาความเกรี้ยวโกรธจากอัลลอฮ์กลับไปนั่นก็เพราะว่าพวกเขาเคยปฏิเสธสัญญาต่างๆของอัลลอฮ์และยังฆ่าบรรดานบีโดยปราศจากความเป็นธรรมนั่นก็เนื่องจากความดื้อดันของพวกเขาและพวกเขาจึงได้ก่อลายเป็นผู้ละเมิดขอบเขตแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้ที่เป็นยิวและบรรดาผู้ที่เป็นคริสเตียนและอัตซอบีอีนั้นผู้ใดก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลกและประกอบสิ่งที่ดีแล้วพวกเขาก็จะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและไม่มีความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเขาและทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจและจงรำลึกถึงขณะที่เราได้เอาคำมั่นสัญญาจากพวกเจ้าและเราได้ยกภูเขาตูนขึ้นเหนือพวกเจ้าจงยึดถือสิ่งที่เราได้ให้แก่พวกเจ้าด้วยความเข้มแข็งและจงรำลึกถึงสิ่งที่มีอยู่ในนั้นหวังว่าพวกเจ้าจะเกรงกลัวแล้วหลังจากนั้นพวกเจ้าก็ผินหลังให้หากอัลลอฮ์ไม่ทรงโปรดปรานและกรุณาเมตตาแก่พวกเจ้าแล้วแน่นอนพวกเจ้าย่อมกลายเป็นพวกที่ขาดทุนและแน่นอนพวกเจ้ารู้กันแล้วถึงบรรดาผู้ที่อยู่ในพวกของเจ้าที่ได้ละเมิดในวันสัปบาโตแล้วเราได้กล่าวแก่พวกเขาว่าพวกเจ้าจงเป็นลิงที่ถูกขับไล่ให้ห่างไกลแล้ว เราได้ให้การลงโทษนั้นเป็นเยี่ยงอย่างแก่ประชาชาติที่อยู่เบื้องหน้ามันและประชาชาติที่อยู่เบื้องหลังมันและให้เป็นข้อเตือนสติแก่ผู้เกรงกลัวทั้งหลายและจงรำลึกถึงขณะที่มูซาได้กล่าวแก่กลุ่มชนของเขาว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงบัญชาแก่ วกท่านให้เชือดวัวตัวเมียตัวหนึ่งพวกเขากล่าวว่าท่านจะถือเอาพวกเราเป็นที่ล้อเล่นกระนั้นหรือ มูซากล่าวว่าฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากการที่ฉันจะเป็นพวกโง่เขลาเบาปัญญาและพวกเขากล่าวว่าโปรดวิงวอนต่อพระเจ้าของท่านให้แก่พวกเราด้วยเถิดพระองค์ก็จะทรง